Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ Oppo Reno สิบ Pro Plus เผยภาพดีไซน์จะมาพร้อมกับเลนส์โมดูลกล้องในรูปลักษณะแบบใหม่ ไปดูกันเลยครับ Oppo เพิ่งเปิดตัวมือถือ Reno เก้า Series ในประเทศจีน เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ แต่ยังไม่ทันไร แล้วก็ได้เห็นดีไซน์ข่าวหลุดออกมาให้ได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าล่าสุดได้มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ออกมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับ Oppo Reno สิบ Pro Plus เป็นภาพออกแบบที่หลุดออกมาทางออนไลน์ครับ โดยจะเผยให้เห็นการออกแบบโมดูลกล้องแบบใหม่ ที่จะมาพร้อมกับแบรนด์ Power by MariSilicon X ครับ เราจะเห็นได้ว่ามือถือ Oppo Reno สิบ Pro Plus จะมาในมือถือระดับกลาง พร้อมกับเลนส์ Periscope และเลนส์ทั่วไปอีก สอง ตัว โดยจะมีการออกแบบโมดูลกล้องแบบใหม่ คล้ายกับรูปเม็ดยา ที่จะมีช่องเจาะวงกลมเล็กๆ สอง ช่อง และช่องสี่เหลี่ยมโมดูลแฟลช แอล อี ดี ที่วางอยู่ถัดจากช่องเจาะกล้องทรงกลม และด้านล่างเขียนประโยคของแบรนด์ Power by MariSilicon ถัดจากช่องเจาะกล้องทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ส่วนตัวเครื่องด้านซ้ายของโทรศัพท์ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียง และในด้านขวามือจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง และด้านหน้าก็จะใช้น็อตฝังไว้ใต้หน้าจอสำหรับการวางกล้องเซลฟี่นั่นเองครับ ส่วนสเปคของ Oppo Reno สิบ Pro Plus ตัวนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ ตามข้อมูล Reno สิบ Pro Plus ซึ่งจะมีหมายเลขรุ่นอยู่ที่ พี เอช ยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ กล้องหลักจะใช้เป็นของ Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกกล้อง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ และมาพร้อมกับเลนส์ Periscope และยังสามารถซูมได้แบบ Optical ได้ถึง สอง เท่าเลยครับ การแสดงผลของหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ให้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ โดยจะมีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ และยังได้ใช้ชิปเซ็ตประสิทธิภาพสูง เอ็น สี่ ของ ที เอส เอ็ม ซี แบตเตอรี่ให้มาความจุอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ คาดว่า Reno สิบ Series จะรองรับการชาร์จไวสูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์เลยทีเดียว แต่ตัวนี้เราก็ต้องมารอดูการอัปเดตอีกทีนะครับ ว่าจะมีสเปคหรือกล้องตรงตามที่หลุดออกมาจริงหรือเปล่า ตัวนี้เป็นแค่ข่าวลือคร่าวๆจากทาง Digital Chat Station เท่านั้นนะครับ เพราะอย่างต่ำซีรีส์ Reno จะเปิดตัวในช่วง ห้าถึงหก เดือน หมายความว่าเราจะไม่ได้เห็น Oppo Reno สิบ Pro Plus ก่อนเดือนเมษายนอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี